วันนี้นะคะก็ดีใจแล้วก็ปลื้มเปลี่ยนทุกครั้งที่ได้มาที่มูลนิธิสุบินานาทองค่ะเพราะว่าเราก็เป็นลูกศิษย์ที่พี่ๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าหนูมาตลอดทุกครั้งเลยแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการบอกบุญมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ที่สําคัญวันนี้ก็เป็นวันบวงสรวงครั้งแรกของตั้งแต่ออกพรรษามาก็เป็นบวงสรวงใหญ่เป็นพิธีใหญ่ที่เราจะมาขอพรองค์ู่ศรีสตนคราชคะ่ะซึ่งวันนี้ก็บุญใหญ่ก็ขอพรเต็มที่ค่ะ ได้ลขล่าวว่าเอาเพลงเก่ามาทาใหม่เพราะเหตุการณ์ที่แบบเรื่องอไรดีเปลา่า อ๋อกอดครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะจริง,รงๆหนูอะ่ะชื่นชอบผลงานเพลงนี้มากๆอยู่แล้วเป็นเป็นผลงานเพลงที่หนูได้ไปร่วมฟิชเชอร์ลิงกับพี่เบิรลปรทุมราชแล้วก็จะมีท่อนที่หนูได้ไปฟิชเชอร์ลิงแค่นิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็เลยรู้สึกว่ายังไม่มีผู้หญิงเอามาร้องแบบเต็มเพลงเลยก็เลยอยากเอามาทําแบบเต็มเพลงค่ะเป็นในเวอร์ชั่นผู้หญิงแล้วก็กระแสะตอบรับในทิกตอก็คือคนดูตอนนี้จะสามล้านแล้วค่ะก็ดีใจมากๆค่ะ มันมันเข้ากับกระแสพอดีเลย๋อนนใช่ค่ะหลายคนก็บอกว่าอุ้ยฟังแล้วจุกจังเลยฟังแล้วรู้สึกจังเลยอะไรอย่างนี้จริงๆเราก็จากความชอบแล้วก็ร้องตามความรู้สึกตามฟีลลิ่งเพลงค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้อ่ต้องอ,อกหักแล้วมาร้องอะไรอย่างนี้ตั้งใจจะทํานานแล้วค่ะตอนนี้คือรู้สึกโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมคะตอนนี้ก็โอเคขึ้นเยอะเลยค่ะได้อยู่กับตัวเองอยู่กับพี่ๆกับคนรอบข้างแล้วก็ ไปออกกําลังกายเยอะขึ้นดูแลตัวเองเยอะขึ้นค่ะจริงๆมีละครค่ะเป็นละครเกี่ยวกับมวยเป็นที่บอกว่าเป็นนางเอกเรื่องแรกเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากทําเรื่องนี้ให้ดีที่สุดเกี่ยวกับเป็นเป็นลูกลูกเจ้าของค่ายมวยด้วยแล้วก็เลยไปเรียนมวยแล้วก็บวกกับการที่เราได้ออกกําลังกายให้ร่างกายเราเฟิร์มขึ้นผอมลงด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้งานออกมาดีก็เลยไปเรียนมวยค่ะ เห็นมามาหมู่ที่เนี่ยได้เสริมเรื่องความรักหรือว่าแบบอะไรความปังรู้สึกแบบว่าหน้าผ่องดูมีเสน่ห์คือหรือเปล่าได้ลงนะหรือเปล่าเออเรื่องความรักใช่ไหมคะจริงๆหนูเป็นคนที่มูจะไม่ขอเรื่องความรักเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยหลังๆมาก็ยังเหมือนเดิมคะ่ะตั้งแต่โสดมาก็ไม่ได้ไม่ได้ขอเรื่องความรักก็จะขอเรื่องการงานการเงินเพราะว่าเรารู้สึกว่าเรื่องเงินน่าจะ มีความสําคัญที่สุดในการาใช้ชีวิตประจาวันมากกว่าค่ะแต่ตั้งแต่สดมาเหมือนจะเนื้อหอมขึ้นก็เรียกว่าเนื้อหอมไหมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าถามว่ามีคนทักมาไหมก็มีบ้างค่ะแต่ว่าหนูอ่ะไม่รู้สิเราเราไม่ได้ทําความรู้จักกับใครใหม่มาประมาณ3-4ปีในตอนที่เรามีแฟนอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า การที่จะทําความรู้จักใหม่กับใครสักคนหนึ่งมันต้องทํายังไงอย่างเงี้ยค่ะคือเขาเข้ามาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องคุยกับไปยังไงหรือถ้าเขาทักมาเราก็ถามคําตอบคาเราไม่กล้าที่จะคุยตอบโต้กลับไปมันมันลืมความรู้สึกที่ต้องทําความรู้จักกับคนใหม่ไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าถ้าใครอยากจะเข้ามาก็ต้องหมันคุยกับเราเยอะหน่อยเพราะว่าเราก็ยังงงๆกับความรู้สึกเพราะมันก็เพิ่งผ่านมาได้ประมาณ หนึ่งเดือนกว่าๆเองค่ะแล้วเราสามารถถาว่าเราเข็ดหรือว่าัวเลยไหมอ่ะถามว่าเข็ดไหมมันมันก็ดูคนต้องดูคนนานขึ้นมากๆค่ะการทําความรู้จักของหนูเนี่ยหนูเริ่มทําความเข้าใจกับตัวเองใหมว่าเราจจะต้องเริ่มจากการเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนอ่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยๆให้ความเป็นเพื่อนที่เป็นน้องค่อยๆเลื่อนความสัมพันธ์ไปถ้าใครรีบเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งเข้ามาดีกว่าเราอยากคุยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องใครที่สบายใจแล้วเราคลิกเราก็ค่อยเริ่มขยับสถานะดีกว่าเพราะว่าเราดูคนเยอะมากๆแต่สุดท้ายเราพลาดเราก็เลยรู้สึกว่าถามว่าเข็ดไหมก็ค่อนข้างที่จะระวังตัวมากขึ้นดีกว่าค่ะเพราะว่ามันก็หนักแล้วผมว่าจะมีงานติดต่อมาว่าให้ไปร่วมกับพี่อเป็ย่างอย่างไปร่วมงานไหมร่วมงานกันได้หรือเปล่า อันอก็เดี๋ยวอันนี้ถ้ามีแล้วเดี๋ยวเราค่อยคิดดีกว่าค่ะแ้วถ้าหรือว่ามีคนมาจีบเนี่ยต้องผ่านด่านแม่ไหมคะหรือว่าเราบบหรือว่าเราเลือกได้เองเลยจริงๆครอบครัวหนูไม่เคยปิดกั้นใครอยู่แล้วค่ะคือใครที่เข้ามาก็ หนูก็จะบอกแม่บอกคนรอบข้างบอกทุกคนอย่างเงี้ยว่าแบบเออมีคนนี้เข้ามานะหรือเราเราอาจจะศึกษาเองก่อนแล้วเรา,เราจนเรารู้สึกว่าเขาเราคลิกกับเขาเราถึงจะเริ่มบอกคนรอบข้างพอเราเริ่มบอกคนรอบข้างคนรอบข้างจะไม่เคยที่จะปิดกั้นอยู่แล้วก็ทําความรู้จักไปร่มพรม้อมกันแล้วครอบครัวหนูค่อนข้างที่จะดีกับคนที่หนูรักมาตลอดค่ะแล้วเราเหงาหมคมีเหาก็ามีแฟนมาหลายปีแล้วพอเรากลับมาส รอ,อะไ,รไ,อไแรกๆอาจจะรู้สึกค่ะแต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มชินแล้วแล้วก็เราก็โอ,อยู่กับแอปพลิเคชันดูหนังฟังเพลงหลับไปกับ iPad ตลอดเลยช่วงนี้เราก็เลยรู้สึกเ,ออเราอยู่กับตัวเองเยอะมากแล้วก็นอนหลับเต็มอิ่มแล้วก็ได้ตื่นเช้าไปออกกําลังกายออกมากายให้เหนื่อยที่สุดแล้วก็อตอนคืนน้ำก็จะรู้สึกเหนื่อยล้ามันก็จะหลับไปเองค่ะก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าเหงามากแต่ก็ คุยได้มีคนเข้ามาก็คุยได้ค่ะเราแน่ใจว่าเราฮิ้จิตใจขึ้นมาจากเต็มร้อยตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะน่าจะโอ้ยเกือบจะเต็มร้อยแล้วค่ะก็คือกลับมาเป็นแบบสัญญาที่สดใสน่ารักเหมือนเดิมใช่ไหมใช่ลผลงานเพลงที่ปล่อยมาล่าสุดครับเป็นกาดําเป็นยังไงบ้างครับพี่แบงค์กาดําก็ถือว่าเป็นผลงานเพลงซิงเกิลใหม่ที่ ดีในรอบ3-4ปีเลยค่ะเพราะว่าเราก็ได้ทำเพลงในรูปแบบใหม่ๆด้วยแล้วก็ได้มีพี่เบิ้ลมาร่วมฟิชชิ่งด้วยค่ะก็ถือว่าออกมาดีเลยค่ะให้กลับมาคิดถึงกันใช่ค่ะแล้วก็ฝากผลงานละครด้วยค่ะเ,เดี๋ยวธันวาก็จะเปิดกล้องแล้วก็เป็นนางเอกเรื่องแรกเลยย้ำว่าเรื่องแรกก็ตื่นเต้นค่ะแล้วก็อยากจะทำผลงานชิ้นนี้ออกมาให้ดีที่สุดจริงๆเขายังไม่ได้บอกเลยนะว่าให้ไปเรียนมวยหนูก็ไปเรียนมากนเพราะว่าหนูก็อยากทำ ตรงนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ได้ว่ามีช่องต่างๆมาจีบัญญนย่าเอาไปเนละครอีช่องนึงด้วยสามารถเล่นได้เลยหรือว่ายังยังคุยักเล่นเล่นได้หมดเลยค่ะตอนนี้ทางค่ายนะคะโอเพ่นทุกสิ่งอ,อยู่ที่การคุยเลยค่ะช่องต่างช่อง ต่างสีอะไรแล้วแต่คือคุยได้หมดเลยเล่นได้ทุกช่องค่ะย้ําว่าเล่นได้ทุกช่องจริงสุดท้ายให้ฝากนิดนึงค่ะทางการติดต่อทางติดต่อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างค่ะก็ติดต่อได้ทางโซเชียลเลยค่ะก็จะมีเบอร์อ่าผู้จัดการเบอร์ทางค่ายนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook ธัญญาอาสยามหรือว่า YouTube อาสยามมิวสิกก็เข้าไปติดตามผลงานได้ค่ะก็ฝากในทุกๆผลงานด้วยนะคะเดี๋ยวก็จะมีะพรีเซนเตอร์มี อะไรใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆค่ะติดตามผลงานด้วยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขอยิน